สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงหนูจะมาเล่น indie games น่ากลัวน่ากลัวนะครับ ที่ชื่อว่า Burger and Frights ครับ เรื่องราวซึ่งเราหิวตอนดึกนะครับ ก็เลยขับจักรยานออกมาจากบ้านไปหาเบอร์เกอร์ทานครับ เกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสยองขวัญหลายเรื่องครับ โดยเฉพาะอย่างเรื่อง ฮาโลวีนนะครับ โดยผู้กำกับคือจอห์น คาร์เพนเตอร์ครับ มาดูกันครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับ เลย ครับ ครับ เอ้า ขับยากจริงๆเนาะ ไปตามทาง ขับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ระหว่างทางกลับบ้าน โอ้ย ทางก็มืด บ้านเราอยู่อีกไกลไหมเนี่ย ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป ไปตามทางนะ วิวก็สวยดีนะครับ แต่มืดไปหน่อย กดกระดิ่งหน่อย เฮ้ กดกระดิ่งได้ ไปตามทาง ทำไมมันช่างมืดจริงๆเลยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เราต้องอยู่ชิดขวา ชิดขวานะครับ อันนี้คือต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่เมืองไทย วิวดีนะครับ แต่ทางมืดอะ มองไม่ค่อยเห็น อ่า หักพวงมาลัยดีๆ เดี๋ยวตกไปขอบทางนะ อะไรเนี่ย จักรยานเคยล้ม กลับมาทางทางขวาชิดขวาไว้ ชิดขวาไว้ ไปทางไหนอะ มืดมืดมืด ทางโค้ง อะไรเนี่ย ใครยืนอยู่ วาย อะไร ไปทางไหน โอ้ย ทางรถไฟ เมื่อกี้ใครอ่ะ เมื่อกี้ใครครับ ตรงทางรถไฟ เฮ้ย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  ทำไมมืด ใช่ครับพี่ กลับบ้านเถอะครับพี่ กลับบ้านเถอะครับ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ทำไมเรากลับมาที่เบอร์เกอร์ใหม่เมื่อกี้นี้ ทำไมเมื่อกี้เรากลับมาที่ร้านเบอร์เกอร์ใหม่ โอ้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 ยเสียการทรงตัว ชิดอยู่เลนนี้ไปก่อน ไปทางไหนเนี่ย เหมือนมาที่แปลกๆ ทางโค้ง มีรถสวนมาไหม ทำไมมีแต่เราคนเดียวขับจักรยาน แล้วทำไมต้องเป็นจักรยาน ทำไมไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ ทำไมจักรยาน ไปทางไหนเนี่ย ทำไม ว้าย รถมาอีกแล้ว รถคันเดิม โอเค เดี๋ยวตกถนน ไป เอานั่นไง ตกถนนเลย เอาใหม่เอาเฮ้ยใครใครใคร ฮ่าฮ่าฮ่า ใคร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  มาเดินคนเดียว แล้วทำไม ฮือฮือฮือคืออะไร คืออะไร โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ทางนี้ทางรถไฟอีกแล้ว แล้วไปทางไหนต่อ อีกแล้ว มืดอีกแล้ว คืออะไรอ่ะ ทำไมเราเดจาวูกลับมาที่เดิม ทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ เหมือนเรากลับมาแต่วิวสวยดีนะครับ บรรยากาศ แล้วแล้วนี่ยังไงอ่ะ เหมือนเราอยู่ชายทะเล เดี๋ยวจะมีรถมาอีกไหมอ่ะ บังคับยากเหมือนกันนะครับเนี่ย นั่นไง เฮ้ยรถมารถมา โอ้ย ไปยังไงต่อเนี่ย ไปยังไงต่อเอ่ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ย เดี๋ยวจะเจอทางรถไฟอีกไหม เจอทางรถไฟอีกแล้ว อ้ายหยุดก่อน ให้รถไฟไปก่อน รถไฟไปไหนเนี่ย เออ ขบวนยาวดีเหมือนกันนะครับรถไฟขบวนนี้ พี่ครับพี่จะหมดขบวนหรือยังครับพี่ กดกระดิ่งไล่แล้ว โอ้โหขบวนนี้ยาวเหลือเกินนะครับรถไฟเนี่ย อ้าวไม่หมดสักที กดกระดิ่งไล่แล้ว หมดยัง ยังไม่หมดนะครับ กลับไปทางเดิมดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนรถไฟ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร อะไรอ่ะ ทำไมมา ฮะ ว้าย อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูบนรถไฟสิครับ น่ากลัว ไปต่อกลับบ้านว้ายอ้า อะไรเนี่ย ไปไปไปกลับบ้าน โอ้ยเฮ้ย กลับบ้านเถอะ โอ้ยว้าย ยังไม่จบ ให้ไปต่อ โอ้ยตามเรามาหนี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  หนี หนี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  โอ้ย โอ้ย ไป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 หนี กลับบ้าน เอาสะดุดหินอีก จะถึงบ้านเมื่อไหร่เนี่ย ทางก็โค้งไปโค้งมานะฮะมืดก็มืดนะฮะ มืดและโค้ง ว้าย โค้งมืดว้ายโค้งมืด โค้งละมืด โค้งละมืดไปยังไงอ้าโอ้ยมาอีกแล้ว อะไรเนี่ย รีบกลับบ้านเถอะรีบกลับบ้าน ใกล้ถึงบ้านยังโอ้ยตลอดทางเลยครับพี่ โอ้ยโอ้ย ไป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  ไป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  ไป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 เร็ว โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ฮะฮะ ที่ไหนอีกแล้ว กลับมาที่เดิมอีกแล้วไปไปไป ไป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  ไม่ใช้เมาส์ครับใช้เมาส์แล้วงง ตรงอย่างเดียว เดี๋ยวเจอรถข้างทางแน่เลย อยู่เลนนี้ดีกว่า เดี๋ยวรถต้องสวนมาแน่นอน ไปทางนี้ไปด่วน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  ด่วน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 เลย เริ่มคล่องแล้ว กลับบ้านได้ เออ เริ่มชำนาญทางแล้ว เริ่มชินทางแล้วรถสวนมา ใครอยู่บนรถเมื่อกี้เนี่ยหน้าตาแปลกๆไม่สนใจแล้วรีบกลับบ้านกลับไปกินเบอร์เกอร์ที่บ้าน รีบกลับไปกินเบอร์เกอร์ที่บ้านครับ โอ้ยเจอนี่อีกแล้ว โอ้ฮะฮะเสียงอะไรอีกแล้ว อาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทางรถไฟไม่รอแล้วไปเลย อ่าจะถึงบ้านแล้วมั้ง คงไม่มีอะไรรอเราแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วหรือเปล่า ทำไมทางเร็วขึ้นน่ะ โอ้ยทำไมทางเร็วขึ้น ทางเร็วขึ้นมากเลย มองทางไม่ค่อยเห็นเลยครับพี่น้องท่านผู้ชม แล้วเมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ย ไกลเหลือเกิน ฮะรถใหม่แก โอ้ยไก่เนาะ ครับพี่น้อง ฮะอะไรอีกอะ อะไรอะไร คืออะไร ฮะ ฮะฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมอย่างเงี้ยเอ้ย โอ้ยตายแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ยเอา ฮะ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  อา ยังไม่จบนะครับ โอ้ยยากเนาะ รถวิ่งไปอีกแล้ว ต้องผ่านให้ได้ ด่านนี้ ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ รถจะมาไล่งับเราใช่ไหม โอ้ จะผ่านได้ไหม โอ้ยมองทางไม่ค่อยเห็น เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วจะพ้นหรือยัง จะพ้นยัง จะพ้นหรือยัง จะพ้นหรือยัง พ้นเหอะ อีกนิดเดียว พ้นแล้วพ้นแล้ว โอ้ยนี่เป็นทาง แล้วไปไหนต่อ โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลย ไปยังไงเนี่ย ฮ่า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  อะไร กลับมาอีกแล้ว กลับอีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะจบเนี่ย จะให้เราเดจาวูไปกี่รอบครับ เดจาวูกี่รอบเนี่ย ทำไมช้าลงอ่ะ อ่ะเร็วขึ้นแล้ว เดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็ว เฮ้ย อ้าวคราวนี้มีคนขับนำเราด้วย มีคนนำเราด้วย ใครนำเราอ่ะ ใครนำเราไป แปลกแปลก แปลกๆครับท่านผู้ชม ทางก็โค้งนะ มาแล้วอ้าวมาที่อุโมงค์นี้ อุโมงค์นี้คืออะไร ฮ่าฮ่า คืออะไร อะไรอะอะไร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  อุโมงค์อะไรเนี่ย ไปไหนต่อ ฮ่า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  ป้ายเมื่อกี้บอกว่าอะไรครับ เอาไปไหนต่อ ฮ่าฮ่า ใครแซงเราไป ใครแซงเราไป ดูเส้นกลางยึดเส้นกลางถนนอย่างเดียว ยึดเส้นกลางถนนอย่างเดียว ยึดเส้นฮะเกิดอะไรขึ้น ฮะฮะฮะ อะไร อะไรอะไร หืม อะไรเนี่ย ฮะฮะ โอ๊ย ทำอะไรไม่ได้ ครับหลังจากที่ลุงหนู สีม่วงเท่งหลายรอบมากเลยนะครับกว่าจะผ่านตรงนี้ครับเพราะว่า ทางก็ยาวแล้วก็ซ้ายทีขวาทีนะครับ มีอุปสรรคมาตลอดนะครับอย่างที่เห็นครับ มีจักรยานมาปาดหน้าเราซ้ายทีขวาทีนะครับ เนี่ยครับ มาปาดเราแล้วยังมีไม้กั้นอีกนะครับ แล้วจักรยานของ ที่ขับนี่ก็ไม่รู้ใครครับเนี่ย หน้าตาไม่เห็นหน้านะครับเห็นแต่หลังเนี่ยเห็นไหมครับ ซ้ายทีขวาทีโดนปาด กว่าจะผ่านนะครับนี่สะดุดไปทีหนึ่งยังดีที่ ข้างหลังยังไล่เรามายังยังไม่ทันนะครับ โอ้ยกว่าจะผ่านครับ เอาละครับมาติดตามกันต่อครับ ใกล้ถึงหรือยัง โอ้ยจะถึงแล้ว อีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม ซ้ายขวา ขวาซ้าย รักษาตรงกลางไว้ รักษาระดับตรงกลางไว้อ๋อ อยู่ตรงกลางอย่างเดียวอย่าสะดุด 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 อยู่ตรงกลางอย่างเดียวจะถึงหรือยัง จะถึงหรือยัง ฮะ อะไรอ่ะ มาดักเราข้างหน้าได้ไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ แล้วทำไม ดึกมากแล้ว ดึกมากแล้วครับพี่ทราบแล้วครับพี่ แล้วยังไงอ่ะ อะไรเนี่ยทำไมทางเป็นอย่างเงี้ย ฮะฮะ อะไรอีกฮะฮะฮะ คืออะไร โอ้ย อะไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมทางกลับบ้านเป็นอย่างเงี้ย อะไรครับเนี่ย ฮะ อะไรอะไร เราฝันร้ายหรือเปล่าในเกม ในเกมเราฝันไปใช่ไหม ในเกมเราฝันแน่ๆเลย จะถึงแล้วใช่ไหมน่ะจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว นี่ที่ไหนครับเนี่ย ฮะคืออะไร ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฮะ อะไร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  ทำอะไรไม่ได้ด้วยครับท่านผู้ชม ฮะ อะไร คืออะไร อะไรครับเนี่ย You do not belong คุณไม่สมควรอยู่ที่นี่ ฮะแล้วยังไงต่อ ไม่อยู่หรอกครับที่นี่จะอยู่ทำไมล่ะครับพี่ แล้วยังไง กลับมา คืออะไรครับ เราอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าวทำไมตอนนี้เราอยู่บนรถ โอ๊ย โอ๊ย ใคร เบอร์เกอร์อยู่ในรถแล้วใครนอนอยู่บนถนน เบอร์เกอร์อยู่บนรถใครอยู่บนถนน Have a nice meal ขอให้มีความสุขกับอาหารมื้อนี้ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมอินดี้เกมนี้ครับ Burger and Frights ก็จบแล้วครับ แต่กว่าจะผ่านก็ยากทีเดียวครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มานะครับว่าชอบไม่ชอบยังไงครับ แล้วก็ฝาก subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยครับ ยังไงมาติดตามคลิปอื่นๆของลุงหนูกันครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ